เรื่องของสร้างวิธีสร้างสวรรค์บนดินนะครับ ข้อหนึ่งคือ vibration จำคำนี้ไว้เลยในโลกนี้มีแค่นี้เองนะครับจริง vibration ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละถ้าคุณตีความหมายกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้องก็คือ vibration นั่นแหละ คุณส่ง vibration ยังไงคือได้แบบนั้นเลยนะครับ ไม่มีพระเจ้าที่ไหนมาตัดสินคุณนะไม่มีพระเจ้าไม่มีใครมาตัดสินคุณนะเราตัดสินตัวเราเอง มีแค่นี้เอง simple มากกฎจักรวาล simple เรียบง่าย ไม่ใช่แบบว่า complicate วุ่นวายต้องมีพระเจ้ามาตัดสินเก็บบัญชี แล้วคุณก็จะสงสัยอยู่นั่นเอ๊ะอ้าวแล้วคนโน้นทำอย่างโน้นคนนี้ทำอย่างนี้ไม่มีนะมี vibration อย่างเดียว คุณส่ง vibration ออกอะไรออกไป และข้อสำคัญคือข้อ 2 คือ หาอะไรหาข้ออ้างให้ตัวเองรู้สึกดี ข้ออ้างง่ายๆ เล็ก ๆ ให้ตัวเองรู้สึกดีนะครับ อย่าให้มันยาก เวลาเรารู้สึกไม่ดีนั่นเป็นสัญญาณแล้วว่าเราคิดอะไรผิดบางอย่างนะครับ เวลารู้สึกไม่ดี คิดอะไรผิดบางอย่างกลับไปแก้ความคิดของเราเองนะครับ มีแค่เนี้ย